สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำใจก็จะมารีวิวสตรอเบอรี่นะคะ เป็นพันธุ์เล็กนะคะ ก็จิ้มกับ
น้ำตาลพริกใช่ไหม
ใช่ค่ะอร่อยมาก
เขาขาย60 บาทเนี่ยทุกคนดู ได้เยอะนะ ลูกก็โตอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ถ้าพันธุ์นี้จะหวานสังเกตหลายครั้งละ
ใช่ค่ะ
ต้องล้างให้สะอาดนะ
ใช่ค่ะ
คือวิตามินซีมันสูงอยู่แล้วนะ
ค่ะ มันก็จะเอาส่วนไม้ออกแบบนี้ จิ้มทั้งลูกเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก
แต่ว่าโอเคเนาะง
ค่ะ
บ60 บาทนี่ถือว่าโอเคมาก แล้วสดวิ่งเลยอะเนาะ
ค่ะ
รสชาตินี่คือสุดยอด
ยอดแห่งความอร่อย
เห็นไหมคะว่า จริงๆอะของในตลาดอะไม่แพงเลยนะ เนาะ
ใช่ค่ะ